ทุกคนครับตอนนี้วัคซีนโควิด สิบเก้า หลายประเภทเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายคนสอบถามถึงเรื่องการบูสต์เข็มที่ สาม มา มาติดตามกันครับว่าเป็นอย่างไร นี่คือข้อมูลล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับใครที่ได้รับวัคซีนแอสตร้าเซเนกาครบ สอง เข็มแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสามารถฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ สาม ได้แล้วเป็นโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีน mRNA ได้ โดยเว้นระยะห่างจากเข็มที่สองเนี่ยนะครับประมาณ หก เดือนด้วยกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจครับสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายนะครับซิโนแวคครบ สอง เข็มซิโนฟาร์มครบ สอง เข็ม สามารถ boost กระตุ้นเข็มที่ สาม ได้แล้วด้วยวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะครับ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านเครือข่ายมือถือเพื่อฉีดที่ศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อได้ ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่านได้นะครับ ทั้งนี้ระยะห่างห่างจากเข็มที่สองเนี่ยประมาณ สี่ สัปดาห์ครับ นอกจากนี้ใครที่ฉีดซิโนแวคเป็นเข็มแรกซิโนฟาร์มเป็นเข็มแรก แล้วก็แอสตร้าเซเนกาเป็นเข็มแรกแต่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่สองเนี่ยนะครับ สามารถฉีดเข็มที่สองได้ด้วยวัคซีน mRNA ก็คือโมเดอร์นาที่เราจองไว้เนี่ยแหละนะครับ สามารถฉีดได้โดยระยะห่างกันเนี่ยห่างกัน สี่ สัปดาห์ครับสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่ฉีดสูตรไขว้ซิโนแวคเข็มแรก แล้วก็แอสตร้าเซเนกาเป็นเข็มที่สองเนี่ยนะครับให้เว้นระยะห่างไว้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนก่อนที่จะ boost กระตุ้นเข็มที่ สาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขขอไปศึกษาข้อมูลก่อน และเดี๋ยวจะนำมาเรียนแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าเป็นชนิดใดและก็เมื่อไหร่ครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอกครับ